มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่มักเขียนผิดตอนที่ สี่ ค่ะ ไข่มุก มุกตลก กล้วยหักมุก ประมุก หน้ามุก เงินบาท พระบาท บาทบง มีดบาท บิณฑบาต ใส่บาตร บาตรพระ บ่วงบาตร ลูกบาศก์ จำนวน ชนวน คำนวณ หน้านวล นกนางนวล หากถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้นะคะ